เยังกับแม่ไ่ยังกับไม่ไ่เวลาไมา่ไงพนไปอยู่เลยไปอยู่กับแม่นั่นละ่ะแมนะ่นบะเออห้าวนอนนานแล้วนอนเบิดมือนอนเบิดขืนหลับแดดกับไม่ไงบล่ะฮะมาหะละออับแดดกับไม่ไงบ่ đẹp, đẹp thân sợ nó okay. <laughs> đẹp đẹp, hm nó hm show hm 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 đẹp hm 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 นในไหยแล้วค่ะบรรยากาศดีทุกคนคะเนี่ยชมวิวกันไม่ไงไอตื่นตื่นเบิงเบ่งตะเวนเบิ่งค่ะช่วยนาเด้อถ้าช่วยนาไงเด้อ

อ่นบัดเกินบปอิ่มดีแล้วทุกคนคะความสบายใจมีไห่ไงและสบายใจชุดเอาเอาเอาจะเอาตังได้หรอเัลนี่เอา ยิ้วและอาแต่นมโเดอนดาวเดือนดาวฮาแต่นมทุกคนมาชมมาชมตะตะเวนนอตะเวนคืึ้นพี่ฮอดพี่เลยดีแต่ว่าอยู่ดาฟ้า จะาบใจอยู่ด้านฝะ <c oughs> ทุกคนคะเนาะชีวิตแม่ลูกอ่อนต้องไปสาวกเซตโตให้ลูกเนาะดีแต่ว่าอันนี้แฟนแฟนให้อ,อ่อนอาบอยู่เทิงด้วยเนาะเพื่อนาเห็นนะอันนี้นามอ่อนกับดูกเนาะอ่อนกันต้มนามอาบเยี่ยมือแรงอาบแต่เนีเยมือแรงต้มนามอดุดหนา จนลูกอะเนม่มือเสากะเซโตช่วงากบกะอาบนําม่รงแรงกะอาเซโตซื้อๆเนาะเพราะว่าบตต่อยอะอาบนามให้ช่วงอันนั้นเสอะนะมันหนาวนะทุกคนก็มีแต่เซโตเอาซื้อๆเนาะสุดอ่อนกะอาบแค่ต้นแรงอาบอาบน,ำนำ้ำบุนแค่ต้นแรงส่วนหนามกะแฟนหิวขึ้นมาให้ดองดูแลก,กันไปนอกช่วงนี้เด็กไม่ใหญ่ก็เมื่อ,อไรอันนี้อยู่นําไม่ใหญ่เลย อย่าหันอย่าเอวีละเขาเดิือเป็นงูเป็นมาเด้อดไงเพียงซุ่มซุ่มซุ่มเพียงป่าเด้อดเด้อไงเพียงลูกซุ่มเพียงป่าเด้อพอเด้อเกี่ยวนมั้ยโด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 ยเพนในกองแม่ผูกแค้นเอาจะเป็นลูกคอยเด้อลูกเด้ออืมไอเป็นลูกเขาเด้อเป็นลูกคอยเด้อเลือบลาโอ้ยหาเฮ้มามาลูกมาให้มาจับมา แล้วเวลาคู้่นเด้อเวลาคุณ่เด้อคุ่นเขาเด้ออย่าดึงเด้ออย่าหเด้อแเออย่าลัเขาเด้อแต่้ใช้ขน nhạo หาไแลิืมติดไปมันนาวทำหมาเลยก็นอนกิปูเข้าอลยก็นอนเด้อเด้อคือหมโอ้ยคือพังมีไงเขาวัลุนะักลาพังมีไงบบ่เท่เท่เท่อะไระเ่เท่เท่ เท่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 ว้าวถึงันหรือไหนฉันหรือโคตรเจ๊มันก่อนยังไงเมื่อแล้วลาเอ้ยยังชิ่หอดปากหาเด้อขึ้นมาไม่ยังสิมาเอาเด้อนี่บอกเอาไปเลี้ยงบ้านเขาเนาะคือทำมาสะส่งบิ่งบ้านเขาเนาะเนาะมีหัวผูน้ำบอดินเนาะ ว่าพ <rí> e> <í medidas> ูดแล้วโอ้ข้งหน้าโอขานี้คือบดิน่เลยโอ้ข้างโอ้ข้คายข้างนาเด้กกระเปาเวลาอยู่กอดลาย